อยู่ที่ไหนนะสมหมาย สมหมาย เห็นสมหมายมั้งป่ะ ลูกอีสมหมาย
โอ้ยเลิกล้อชื่อแม่คนอื่นได้แล้ว
วันนี้ฉันจะต้องรู้ให้ได้ว่าพ่อมันน่ะชื่ออะไร
ตั้งใจจะล้อทั้งโคตรเลยใช่ไหม
นั่นไง เจอตัวจนได้ รู้ป่ะว่าพ่อมันชื่ออะไร
นี่มึงยังไม่เลิกอีกเหรอพวกเรานะควรจะรักกันไว้ไม่ใช่ไปล้อชื่อพ่อแม่เขานะเข้าใจไหม
งั้นกูไปถามเองก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวมึงไม่ฟังกูเลย
มึงไม่ต้องมาห้ามกูลูกอีต้อยเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเจอตัวจะได้นะลูกอีสมหมาย กูมีเรื่องที่จะถามมึงสักหน่อยอะนะ
อะไรเหรอ
พ่อนายชื่ออะไรงั้นหรอ
ของแบบนี้นะมันต้องหาเองสิ
เฮ้ยขวางฉันทำไมลูกยายต้อย
มึงนี่เอาแต่ล้อชื่อแม่กูมึงกล้าบอกชื่อแม่ตัวเองมาบ้างไหมล่ะ
ทำไมจะไม่กล้าฮะ
โอ้ยป๊อตนี่หว่า
ถ้าพูดไปมึงก็ล้อชื่อแม่กูสิ กูมีวิธีที่จะรู้ชื่อพ่อแม่มึงละ
ฮะ
เนตรวงแหวน กระจกเงาหมื่นบุปผา
เนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาสามารถรู้ชื่อพ่อแม่ใครก็ได้เพียงแค่มองหน้าเท่านั้น
อืมมึงเนี่ยพ่อชื่อปื๊ดใช่ไหม
เว้ยรู้ได้ยังไงคะเนี่ย
หนูล่ะคะอาจารย์ นานี่ชื่อช่างอุบาทจนอ่านไม่ได้ นี่สเกาเตอร์ของเราน่ะเสียไปแล้วอย่างนั้นหรือเอ้ยถ้าไสยศาสตร์ใช้ไม่ได้ผล ก็มอมยามันเลยละกัน
เออ หน้ากากอนามัยช่วงนี้ยิ่งขาดแคลนอยู่นี่มึงเล่นอะไรของมึง